นามของศูนย์วิจัยและพัฒนาตรงนี้ที่ที่เราจะได้เห็นชัดเจนนะคะ ของประเทศเราและก็ของทั้งโลกเพิ่มมากขึ้น
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขาช้างสรัญยูมุขวันปลัดเทศบาลตกกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน และให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำ
เพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำ
ตัวนี้ของเราซึ่งกรมประมงก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสง
ยั่งยืน และจาก รวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนพวกเรามาร่วมกันทำในวันนี้นะครับอำนาจการมีส่วนร่วมระหว่างกรมประมงทุกท่าน ที่อยู่หน้าที่นี้นะครับร่วมโครงการปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำณบริเวณชายหาดหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเขารูปช้างในวันนี้นะครับและทุกคนทุกท่านที่มาร่วมช้างณบัดนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
แช่ลงไปในน้ำทะเลก่อนเพื่อนะครับ ปล่อยลงไปช้าๆนะครับเอาถุงนะครับเอาถุงพลาสติกและยางรัดถุงกลับขึ้นมาบนฝั่งครับ นะครับที่คอยทำข่าวให้กับทุกหอยปูปลาก็ไปหาท่านผู้อำนวยการรัชดาขาวหูนาได้สวัสดีครับ
นี่แต่เบิร์หลักหลงตาแต่เนี้ยเดือดร้อน